สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะสองคนทางช่องทาง
Family
Pennee Channel พวกเรานะคะหายกันไปนานเลยนะคะ ช่วงนี้คือพอดีไม่ค่อยมีเวลามาถ่ายกันนะคะ แต่วันนี้เนื่องจากว่า น้ำอิงนะคะ มีการฉีดวัคซีนครั้งแรกนะคะ รับเข็มแรกของ Fizer นะคะ เรามาทดลองกันนะคะ ดูว่าสิ่งที่พวกเราได้ยินมานะคะ เขาบอกว่าถ้านำเหรียญมาติดตามอวัยวะร่างกายของเราหลังจากที่ฉีดวัคซีนมาแล้วนะคะ จะมีปฏิกิริยาคือสามารถที่จะดูดติดตามร่างกายได้ เนื่องจากว่าภายในร่างกายของเรานั้น มีแม่เหล็กนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวให้น้ำอิงสาธิตเนื่องจากว่าเพิ่งไปฉีดมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อ่ะทดลองเลยค่ะน้ำอิง
นี่นะคะเราก็จะเอาเหรียญไปติด
อ่าอันนี้คือข้างที่ฉีดวัคซีนมานะคะ เหรียญสิบสามารถติดได้นะคะ ติดอยู่ตามอวัยวะแขนของเราได้ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนข้างนะคะ แขนที่เราไม่ได้ฉีดดูกันค่ะว่ามันจะติดหรือเปล่านะคะ เป็นไงคะ อ่าติดเหมือนกันนะคะ แสดงว่าสิ่งที่พวกเราได้ยินมานั้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงนะคะเอ่อจริงๆแล้วคิดว่าจะมีแม่เหล็กหรือไม่ อันนี้พวกเราก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ที่เราทดลองกันก็คือว่ามันติด
มันออกข่าว
เออมันติดแล้วก็มันติดตามอวัยวะร่างกายของเราได้จริงนะคะ อันนี้น้องฉีดมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แต่วันนี้ก็ยังติดอยู่นะคะ ค่ะสำหรับการทดลองของพวกเรานะคะ วันนี้ก็ถือว่าสำเร็จนะคะ ส่วนการฉีดวัคซีนครั้งแรกเข็มแรกของน้ำอิงนะคะ ถามว่ามีปฏิกิริยาหรือมีผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่านะคะ ตอบได้เลยค่ะว่า น้องไม่มีไข้นะคะ ส่วนอาการตามร่างกายอื่นๆนั้น เป็นยังไงบ้างคะน้ำอิง
ก็บางทีก็ปวดบางทีก็ไม่ปวด
อ๋อ เป็นข้างที่ฉีดมาเหรอคะ อ่า ก็คือผลข้างเคียงอื่นๆไม่มีนะคะ แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ เพียงแต่มา ทดลองแล้วก็ มารีวิวการฉีดวัคซีนครั้งแรกของน้องนะคะวัยสิบเอ็ดขวบนะคะสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย